บอกนานานาจะใหญ่ว่าอีก
แม่กำลังสั่งนมจืดให้นะลูก
กินทุกวันเลยค่ะแม่ค่ะ
จะได้ยืดยืดขายาวๆสั่งมาเลยพี่น้องพี่กล้วยเรากินอยู่
เพิ่งเสือว่าวันไหนอาทิตย์นะเรื่องถูกอยู่ พี่แต่อ่านเรื่อง อ่านอ่าน
อันนี้ก็ไล่สดพี่น้อง
ไล่ตอกตอกพี่น้อง
เออผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาเบิ่งมัน
เบาดีเบาดี
เดี๋ยว
เบาดี
ไม่กินนึงเลย
บอสเข้าดูเหรอ
ๆเบาพูดดีๆสิ
เออ
เอา ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เข้าชมเหรอ
พูดดีๆไม่หมายถึงว่าเธอพูดในไลฟ์ดีๆบอสเบิงอยู่
อ๋อ ไม่ดีหรอก บอสไม่ด่าแต่ ติ๊กต็อกจะหลุด ลีโอมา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 ครับผมลีโอมาเด้อวันนี้ งามพี่น้อง อ๋อน้องสแตมนะครับผม วันนั้นเหมือนฝรั่งมาก วันนี้เหมือนบักซีดา ยิ้มเหรอวันนั้น ยิ้มหรือไห้ ไห้นะครับน้องสแตมอกหักช่วงนี้พี่น้อง เพราะว่าผมก็บอกไปแล้วว่าผมมีแฟนแล้ว กับบ่ย่อมพี่น้อง มาเข้าแห้ง พ่อเด้อ
มันเสื้ออยู่มันลายเสื้อเรียนจ๋าเลย
น้ำอูนใส่เสื้อเหมือน ลายเต็นท์วัดเลย
ลายเต็นท์มันที่เรา
โอ้เสียครู
อ๋ออันนั้นอ๋อ
ครูอย่าง
ใส่เสื้อผู
แล้วว่าแล้วบอกว่า
อันนี้ของบอสป่ะนี่ อ๋อ ห้องบอสนะครับ อันนี้เป็นห้องผู้บริหารนะครับผมพี่น้อง โอ้ดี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 พี่น้อง นี่ห้องเก็บเสียงเก็บอย่าง เป็นห้องบอสนะครับ ห้องแต่งหน้าทำผม เลิศเลิศเลิศ ตัวมาก็เป็นอาทิตย์ตั้งแยกใช่ไหม มันหนักแมน มันกระซ้ำมันนี่ คอตูมเหรอทำ อันแม่นอนหัวหนอมาหยังคือบ่อยู่เฮียนอยู่ซอง เป็นหยังคือบ่ไปหาตัดอ้อยเกี่ยวเขาคือเก่าพุ่น เฮ้อ เป็นหยังบ่ไปหาตัดอ้อยเกี่ยวหญ้าอยู่บ้านพุ่นมาหยังมาลำเฮ็ดหยัง
อาชีพไผ่
มาเฮ็ดหยัง
อาชีพไผ่
อาชีพคุณคือตัดอ้อยเกี่ยวข้าวค่ะ
เอาก็มายัดเยียดอาชีพเจ้าของให้หมู่เงืดล่ะ
อย่ามายิ้ม หน่อยๆมันมาซองอีหยัง
มันจอบอยู่มันจอบเธอ
มาจอบหยัง
มันจอบว่าเมื่อไหร่นะเบนจะมามา
จอบอะไรไปดูใครเมื่อกี้นี่ สวัสดียัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดียังอ่า พี่น้องฝาก ฝากกันเนเด้อพี่น้องพระเอกอันน้อย
พระเอกน้อย
ดาวลุงพี่น้องดาวลุง
เออศิลปินดาวรุ่ง
ศิลปินดาวลุงนะครับผม
บอกไปสิเลย อายุอายุน้อยที่สุดในวงแล้ว
เท่าไหร่ก่อนสิบเท่าไหร่ก่อน
อ่ะ สิบสอง
ไล่ไล่กันกับยูริพี่น้องสิบ
อยู่ที่เท่าไหร่
สิบหกสิบเจ็ดอันนี้สิบห้าสิบหก
อันนี้สิบห้าสิบห้า
เนียนเสียงกำลังแตกเบาพี่น้องฝากนี่เด้อ
สิบห้าเนี่ยอายุสมองเลย
ว้า คู่จูนมาแม่เด้อครับผมนี่คู่จูนไม่มา
บ่มาจากไหนแล้วแต่แล้วขึ้นนานแล้วเนี่ย แล้วอย่างแล้วอย่างไม่ได้ขึ้นนาน
ช่วงนี้นะแล้ว แหล่คือแตบเตาเนาะแล้วไปเกี่ยวเขาเกี่ยวหยังมา
ปากดี
วันนะสีน้ำเละแซ่น้ำนมหมดเลย
มากากว่านอกนะ
โอ้ หนาเหลี่ยมเมาเมากูว่ามันกระจกฉึกแสง
ที่ว่าบอกให้อยู่นี่
น้องมันมีไป
อยู่หากินเขากินปลา
เดินงานงิ้วหรือยัง ไปเดินไปเดินงานงิ้วหรือยัง
น้องมันมี เคยดูเคยดูงิ้วไหมน้องมันมีเคยดูงิ้ว
เมื่อคืนวิเชียน ร้องหมอแคนมันมากเลยชอบ ยังร้องหมอแคน
อร่อยหมอแค่เดานี้
โอ้
ขอบคุณครับ
มันมีน้อย
แล้วมือนี้น้องที่โอมาแล้วมือ
เออวันนี้น้องที่ผมมาดำรงตำแหน่งแล้ว
พี่โอมาแล้วผู้เฒ่าพี่น้อง
ผู้เฒ่าก็เอาไว้เอาไว้ย่ำฉุกเฉิน
จ้างจ้างงานเดียวดีกว่า เงาๆเลย
โอ้ยหน้าเดียวหาชั่วโมงเลยเพราะมัน หาเหลืองเหลืองตะละเทีย
สมือนี่คือเก่าปะ
นะบ่คือ
บ่คือหรอบ่
บ่คือเก่าแล้ว
มีจูนเนี่ย
ได้กี่
มันก็เป็นยกเป็นยกอยู่ว่าแม่นวะ
ยกอยู่แต่ว่ามัน
แต่ว่ามันก็หายใจแง่วได้เห็นเขาล่ำ
มันก็สอง
มันหย่ำเนาะ
สองคนนั่นสิแม่หาชั่วโมงอันนี้อันนี้หาชั่วโมงแบบตายสินะ
เออ
มันก็เลยว่าหน้าเหลืองในสักหน่อยนี่เวลาออกงาน
ถ้าเอาเพื่อนผมมางานนั่น หาสงวงพุ่นแล้ว
เออมันกับมันกับคนละฟิล
มันเป็นเครื่องทางมันเป็นเครื่องทางหาชั่วโมงขันขัน
แม่น
มันมันคนละฟิล
จ้างคุณ
แล้วจังสี่ก็ดี มันหลายคนดี
อายุเพิ่นยังหน่อยพี่น้องเพิ่น ประสบการณ์มันนี่มีเพิ่นก็เลยเอาซ้ำนี่ไปก่อน
เริ่มต้น
เริ่มต้นเริ่มต้นพี่น้อง
แข้งขากันขยับบ่ทันได้ออกบันไดเพราะว่าบ่ทันได้ชิน
โมเมนต์เก่ากิน
เพิ่น เพิ่นว่าเดาอยู่ได้แต่ว่าเอวเพิ่นบ่ไปไหมเดา
บ่เดาไม่ยังสิล่ะธรรมดาล่ะฮัดเดาไม่
เออฮัดเดาไหมมันจะเป็นแบบนี้แล้วมันอยากแอลแข็งๆสักหน่อย
เป็นแค่แข็งเล็กน้อย
เอามันแต่งหน้าเองบ่
แต่งหน้า
ข่อยข้างก็เห็นเบิ่งเบิ่งพี่น้อง อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับอย่าทำแม่
แต่งเลย
ว่าไม่ฮัดเดาไม่ดอกเข้าคืน
อืมมา มาล่ำขึ้นไหมพี่น้อง เอาเร็วๆแต่งเร็วนะเบนจะดูเอาอะไรใส่บ้าง
เอาอะไรใส่บ้างบอกนาเบนหน่อยนาเบนจะได้หัดแต่งเหมือนกัน
แต่งให้นาเบนหน่อยเร็วไหม
อย่าอย่าเอารองพื้นแม่ไปนะเดี๋ยวรองพื้นแม่จะหมด
เอากล้วยนั่งโอ้นั่งกัน
หลุม
แต่งให้นาเบนหน่อย
หลุมหน้านะเบนเยอะ
มานี่เร็ว มาแต่งให้นาเบนหน่อย
เอา
อยากสวย
แม่งครับเนี่ย อ๋อบาน
ใช่ อยากสวยไงเหมือนมันมี
ทำไมอยากสวยถามนะเบนทำไมอยากสวยทำไมไม่อยากรอ
มันไม่หล่อแล้วต้องสวยเท่านั้น
แต่นาบินมีแฟนนะแม่จะบอก
นาเบนมีแฟนไหม
นาเบนมีแฟน
แฟนนาเบนอยู่ไหน
คนไหนแฟน คนนี้เสีย
ในเสื้ออะไร
อยู่ใต้เวที แฟนนาเบนอยู่ใต้เวที
พยายามมาล่า
คนที่ขี้เหร่กับพี่ แดนเซอร์
จดสอนลูกไปทัวร์ไม่จุดมันจำเหมือนเด้อดิคอยจะบอก ท่านไปพ่อนะคอยแฟนนะเบนเป็นแดนเซอร์พะนะว้าวไปจะไปสอนลูกไปทัวร์ไปที
ก็อย่าเอาความเอาเอาความจริงไปพูดเล่นกันนะเบสสิลูก
พาไปเดินเล่นไหม ไปไหมไปไล่สวนเล่นไหม
ถามนาเบนว่ามีเงินในกระเป๋ากี่ล้านมันถึงจะ
เหลืออยู่ยี่สิบบาทนี่ไปเล่นปลาลูกโป่งหมดแล้วปลาไม่ถูกสักลูกกับยูรี่
อย่าว่าแต่ป่าลูกโป่งขอขนาดป่าลูกโป่งก็ยังบ่ถือภาษายังสิไปจีบเขาห้าสิเอาเข้ามาได้เราไปเว้าน้ำเขาผู้สาว้หั่น
โอ ยเห็นว่าเว้าพื้น ห่วยฮั่น
เขาก็ล่อใส่ไปสั่นล่ะล่อยกของยกลัง กับเขา
ทุกอย่างให้ปากกับกินมันหมงเนาะฮั่นบ่กินหมงมันปากบ่ดำเนาะปานนี้ ขั้นจะได้ขี้สร้างกังห่มระวังตกมือหนึ่งผ้าจับ
มันบ่มีดอก
เอา
มามึงจะหาว่าไปได้
มันก็ระวังตกตัวมือหนึ่งถือกันห่มจะอีเอามือ หนึ่งบ่เศร้าสร้างมันก็หงายต่อยามมันยัง
ปากกาเลย
สุภาษิตเขาเจ้ากัน
เป็นน้องตัวมึงคือมึงตื่นเลยน้ำเขา
มองเขาบอกเขาบอกพระท่านเขา
อีหยังอ่ะ
ไปก่อนนะ
อ้าวเต็มห้างอีกแล้วสแตน
ให้อันพึ่งผ้าอาศัยแน่เด้อมื้อนี้
จ้า
มัดมี
อันเดือนนึงนี่เบิดเงินจะซื้อ
เมื่อจะนำซื้อเต้นนี่แหละเออ
อะไร แล้วยังไง อ้าวเอายังก็เอาออก
ซื้อบัตรจองตั๋วพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋ว อี พี ที่เจ็ดสิบห้านะครับผม อี พี ที่เจ็ดสิบห้านะครับผม เอาเข้ามาเขาโยกเองได้เนาะไงเขาโยกเองเป็นยัง บอกว่าป๋ากับผัวเป็นของขวัญวันเกิดให้ไอ้นี่ กำลังพี่น้องต่อไฟ ไปไปในเด้อปีใหม่นี่ พี่น้องอันนี้ซื้อน้ำมาถาผมได้นี่ ดีคักหน่อย
ก็หัวจักว่าบ่มีมารยาท
พอได้เรียนมา หันมีหันคนมีมารยาทสิพ่อไปตอบแชทผู้อื่นไปทัว
คือสิว่ามาเล่นโทรศัพท์ผู้อื่นไม่ทั่วคือกันล่ะ
เออ ไปอีก ถ้าอันไปบอกอันเด็กคอยว่าเป็นผู้สาวกับแมวโอ้ย กระเทือนให้ก็คือพ่อป๋าผัวมาเอาเฮารถ เฮาอีเบิ้งให้เนาะเออ
ว้าวดีว่ะเพจขายได้สิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แมน
เพจขายได้บ่
ไม่ได้ตั้งโต๊ะแถลง
บอกพ่อให้เขาป๋าผัวมาเลย จะรีบซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผม อี พี ที่เจ็ดสิบห้านะครับผมดูได้สองวัน เวทีของโตเกียวนะครับผม
โตเกียวโตเกียวมิว
เริ่มแล้วแต่ละคน พี่น้อง เมื่องานเราเยอะ
สวัสดีค่ะฝากซื้อบัตรจองตั๋วกันเยอะๆนะคะ ที่เจ็ดสิบห้าค่ะ
คนดูเก้าร้อยหนึ่งพัน นี่คือกำลังพี่น้อง
ฝากซื้อบัตรเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
นี่พี่น้องซื้อพาซื้อเขาไหมอย่าไปซื้อย่ำเขาเล่นหรือว่าทำไมช้าจังนั่นนี่อีก ซื้อเลยครับเปิดปุ๊บนี่ซื้อปั๊บรถ มิราผู้บ่อื่นเงิน นี่ ยิ้มหน่อยค่ะ นี่ อ้า นี่น้องเล็กสุดนะครับผม
ต้องซื้อตั้งแต่ตอนนี้
เอามึงเห็นคือเห็นเป็นกระป๋องวันนี้คือ
อ๋อเหรอ
โอ้ยขาดเธอไม่ได้นะนี่
วันนี้น้ำพองนะคะพรุ่งนี้ลงสักนะคะ
มา
รับชมฟรีสองวัน
รับชมยังก่อน
รับชมสองวัน
คือว่าฟรี เราส้มฟรียังไง
เอาซื้อแล้วก็มีส้มฟรีตัว
โอ้ย
ซื้อแล้ว
บ่แมนบ่แมน
หนึ่งสองเก้าหนึ่งสองเก้านะคะ
นี่ ยูเซอร์ปุ่นเด้ เออ เอาพี่น้องมาเลย <coughs> หากินข้าวกินน้ำ น้องลีโอก็มาแล้วนะครับน้องลีโอ น้องลีโอก็มาแล้วได้ยังกินหน่อย
อ่าอ้อมหนู
โอ้โอ้พี่รัดวะ ขอบคุณ
สวัสดีครับพี่น้องฝากซื้อบัตร
เออนี่แซ่บอันนี้แซ่บ
ผมไม่ได้กินข้าวแล้วครับ
ไม่ใช่ละเงินทอง
แต่คนกันมือนี้น้องงามตาท่าแป้งน่ะปากหลายหลายอายเฮ็ดหลาภาคหลายเด้อ
เหรอ เอาโอเคครับพี่น้องวันนี้กันสิขออนุญาตลงไลน์นะครับผมวันนี้ เจอกันนะครับกลุ่มปิดนะครับ อี พี ที่เจ็ดสิบห้านะครับผม